พี่แอนอรดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันเกิด ท่านทรงฤทธิ์ท่านทรงฤทธิ์ทักทายหน่อย วันนี้วันเกิดเพื่อนรักครับทรงฤทธิ์มาร้านลาบเป็ดครับ วันนี้
อุดหนุนเสียป๋อง
สรสาพาสะเดิดครับ วันนี้พามาเยี่ยมอาหารอร่อยที่สุดเมืองบรบือ
กุ๊กเทวดา
กุ๊กเทวดาพี่น้องผ่านมาก็ต้องมา
แวะหน้าไป
นะครับ หน้าไปรษณีย์นะครับ ย่างอร่อยลาบเป็ดอร่อยนะครับคุณนายนุชโชว์ตัวหน่อยคุณนายนุชโชว์ตัวหน่อย นี่คุณนายนุชครับแม่ฝายน้ำแม่ฝายสายเป ที่กำลังโด่งดังอยู่ตอนนี้นะครับในทางโซเชียล เดี๋ยวจะดูวันนี้จ้างหมอลำคณะใหญ่มางานนะครับ งาน
มาหาขวดมัน
วันเกิดนะครับ งานวันเกิดท่านทรงฤทธิ์นะครับ
ลงไปเนี่ย
เดี๋ยวมาดูฝายน้ำสายเปนะครับ กับเจ๊ยิ้มคนสวยคุณนายนะครับ จากคุณนายทรงฤทธิ์นะครับ เอาฝายสายเปนะครับ นี่คือฝายสายเปครับ ขาวขาวเอ้า เอ้า วันนี้มีโอกาสมารับประทานอาหารที่ บรรยากาศนะครับ อันนี้เจ๊ใหญ่เจ้าของหมู่บ้านปาริตาครับ อันนี้เพื่อนรักครับ กุ้งขี้เมาครับ แล้วก็เลขาส่วนตัวนะครับ
อย่าว่าหัวหน้า
อันนี้กะหรี่เก่าครับพี่ตุ้มครับ กะหรี่เก่าครับ
พูดแม่เล่า
อันนี้
แม่เล่า
อันนี้เมียกูบอกปอบ ครับนี่ฝ่ายน้ำนะครับฝ่ายน้ำสายเป
ขอรับเพลงนี้เดี๋ยวว่า
บรรยากาศ
แม่คู่มา
บรรยากาศเมืองบรบือนะครับบรรยากาศเมืองบรบือยามค่ำคืน นะครับ สวยงามนะครับ บรรยากาศสวยงาม บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองบรบือ นะครับ น้องเขินอารักษ์น้องเขินอารักษ์โชว์ตัวหน่อย ลูกชายพ่อใหญ่สาสวัสดีครับนะครับ นี่ บรรยากาศ ยามค่ำคืนนะครับ นี่บรรยากาศดีมากนะครับบรบือ เมืองบรบือ บรรยากาศสวยงามนะครับ พี่น้องผ่านไปผ่านมาแวะบรบือครับ บ้านสรสา อันนี้รถคู่กายนะครับ พาไปพามาพญาสาฝากถึงพี่น้อง นะครับ ฝากช่อง YouTube สรสานะครับ พาสะเดิด นะครับ น้องใหม่นะครับ พี่น้องที่ได้ติดตาม จะไปไหนบ้างแต่ละวันละวันนะครับ นี่เบิ่งบรรยากาศยังมาแรงนะครับกินข้าวกินน้ำ นะครับ ทางช่อง YouTube สรสาปากเป นะครับ ดูไฟน้ำนะครับ ดูไฟน้ำนะครับ ไฟน้ำกำลัง อันนี้กระเทยนาแลนะครับ
พระเยสาเราก็ด่าคนแบบไงดิ
นะครับ
คนไหนถือพระเยสาดาคนนั้นช่วย
บ่ นี่คือไฟน้ำนะครับ น้องฝายสายเปนะครับ
รู้ว่าไปถึงแล้วดาดิ
ยอมรับสารภาพเอาลูกเขาอีกละ
ไม่ต้องรับจ้างคนอื่นไป
เออ
บัวขาวด้วย
สอน
นี่คือลูกกกพ่อใหญ่กุ้งนะครับ
สอบไส้
ที่ดินบรบือนะครับ วันนี้
น่าเห็นว่า
มา birthday ทรงฤทธิ์นะครับ เอ้า อาปัวยิ้มด้วยฝ่ายน้ำปัวยิ้มด้วยก็ยังคือขาวเถอะวะโอ้ยขาวเนี่ยสะอื้นสะอ่อน คักแน่โพดโพบักโม่บักแตง แต่มาแม่มันตอนท้องกินแต่น้ำบักพร้าวมะพร้าวขาวซะเหลือเกิน
เอาตากแดดนะตากแดด
เอาสวยๆจ้าปัวยิ้มด้วยจ้าดากแงนเป็นแงนค่ะดากเป็นดากค่ะ เออจ้าสวยจ้า
เอาไม่ยี่สองมาเนาะ
สวยจ้าสวยจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ฝากพี่น้องทั่วโลกนะครับ เป็นแรงใจไฟสายเปย์นะครับ วันนี้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ภูมิใจเสนอมาก ฟ้อนงามๆยิ้มงามๆบิลา
อ่อนมือบ่อ่อนเนาะ
คักแน่นะครับ
อ่อนมือบ่อ่อนนะ
ปีหน้าคาดว่าจะออกจากโรงเรียนนะครับ เพราะว่ามันคานไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวพ่อให้20 บาท
ฝ่ายอ่อนกว่านี้
ว่านะ พอกูมาให้20 บาทหมดแล้วรับรางวัลรางวัล20
20 บาทอ่อนกว่านี้
บาท
พ่อให้20 บาท
ได้ละ
ไปรับทิปจนนั้นเปลี่ยนใจดิ
ไอ้40ครับ
เออ40โอ้เร็วขนาดเลยป่ะโอ้ขอบคุณนะครับ
ว่าคอยสินาเงิน
บ่ลูกพี่ตุ่มลูกน้อยตุ่มเนาะ
ได้เงินมือนี่ฮอนถ้านี่ฮอดใช้ถุงฮอนแล้ว
นะครับ มันเตรียมแน่ซื้อไปแล้วมืออื่น นี่ซื้อยังเนี่ย
มันบอกว่าอยากออกอยากออกแล้ว
ไปตะวันแดงขุดไป
โอ้
พุ่งมาเนี่ย เขาพิดหาทุ่มนะ
ไปพุ่งได้มืออื่นเราขึ้นมาผัวถามมาเบี้ยไปใช้อีก
โอ้ เขาบด่าเมียเขาได้เขาด่ามึงนะ
เออได้อีไปน้ำนี่ล่ะ
กูจะบอกให้นะ มึงอย่า
ได้อีไปน้ำ
มึงเชื่อสาเนี่ย เขาบด่าเมียเขาด่ามึงนะสิบอกให้นะ เสียสาว่าลูกพ่อนี่บ่หัวจักบ่ได้เป็นอะไรบ้างเลย
ที่ไปตายเดือกแล้ว
นี่นะครับ สุดยอดนะครับร้านลาบเป็ด
จากนิสัย
มันมาเห็นตัวหนังสือว่ะ
คือ สายไหล
สุแนวลาบครับ
อันนี้จะออก YouTube ทั่วประเทศไปแมวล่านะ
จะเป็นเม้นแล้ว
สุแนวลาบ
ครับ อันนี้แนวลาบป่ะเนี่ย
สุแนวลาบ
โอเค
ว่าไม่ได้ลาบเป็ด
นัดไหน
ทุกแนวลาบลาบได้หมด
นัดน้องสิง
โอ้ย
นะครับ
เออมันนี่คือไปเห็นมาบู
ลูกชาย
มันบ่หูข่าว
นี้ก้อยกับฟอร์มไข่ผงนัว
เอาพาใครไม่
นั่นแหละคือลาบกับปอม
พรุ่งนี้ลากกระปอมนะโอ้หยุดกลับบ้าน
ลากกับปวมขนาดนี้
ก้อยกระปอม
มืออื่นมันพฤหัส
วันศุกร์หยุดไง
ให้ผมไปฟ้องหมองไหนเลยพี่ กินดอกลาบกับ
เรียกอ้วนในฝ่าย
วันศุกร์หยุดไง
อาการพฤหัสประมาณ
เหม็นคือจังดอกหวานขี่เนาะ
วันหยุดไงแม่ พรุ่งนี้หยุดมาครับบูชา
บ่เหม็นแบบคือจังดอก
มัน
มืออื่นเอาเนี่ยหยุดดิ
เมื่อ นั่งเล่นอย่างไรไปหยุดบ่หยุดดอกปอบทางมึง
เออคืออยู่
ว่าที่เป็นคู่ไปเดี๋ยวนะเดี๋ยวโรงเรียนหยุดก็โมโหอยู่
เอาใครยังว่าอีฝ่ายไปนอนแต่อยู่นอนในโรงเรียนขนมเต็มกระเป๋าอาหยาเขาว่า
<laughs>
มันใช่ใช่ไหม
ป่าดูเด้ออีลิง
อีหลี
ปากเสียสิว่าอย่างไร
ไปนอนนอนชูมือเขาว่าขนมเต็มกระเป๋าอยู่
ว่าไม่ติดกระสอบทรายดีกว่า ป้าคือฟ้อนเป็นมา
ฮัดฮัดฮัด
นี่มันใช่ใช่ไหม
เวลาฟ้อนหัวสั่นด้วย1 2 3ฮัด ฮัด ฮัด
แต่ว่าเด้งดึง
คลิปรัวๆของฝ่ายสายเปย์นะครับ ฝากพี่น้องทางช่อง YouTube ตอนนี้มันกำลังกลำอวยพรให้กับพ่อทรงฤทธิ์นะครับ
เฮ็ดด่าแง่นๆนะ
เออด่าแงนๆที่จ้าคุณฝ่ายสายเปย์
เฮ็ดด่าเอกๆเนี่ย
ฮึด ฮึด
เฮ็ด
ฮึด ฮึด ยิ้มด้วยจ้ายิ้มด้วยจ้าโปยิ้มด้วยจ้าอย่าหน้าบูดว่าแม่นแม่ดาลูก ยิ้มสวยๆเอ้ยโปยิ้มจ้า สวยจ้า
อีฝ่ายมันก็มีหลักกินอยู่นี่แต่มันอ้วนซื่อๆเห็นมันดี
ฮึบ
พวกนั้นพวกนี้
เฮิบอย่าถ่วงนางล่ำกำลังตื่น ฮึบฮึบ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จากเกาหลีจากเกาหลี
ไปเต้นอยู่ไป
ฮึด